อย่าเก็บใส่เด้อ อย่าเก็บใส่ <laughs> อย่าเก็บใส่ยังว่าเว้ยโอ้ย คือเป็นจั่งซั้นพ่อใหญ่ตี พ่อครัวนะครับ อย่าอย่าเก็บ <laughs> หาแต่แนวเก็บใส่บ่ได้เด้อ พ่อครัว เฮ็ดหยังนี่เฮ็ดหยังนี่
ตำกระเทียม
ตำกระเทียมสิเฮ็ดหยัง
เจียวใส่ลาบเป็ดดิ
ไอ้ยา อู้เป็ดใหญ่ ตำกระเทียมหมักเป็ดบ่ หมักเป็ด ดูดู
เจียวกระเทียมใส่ลาบเป็ด
โอ้เจียวกระเทียมใส่ลาบเป็ด อืมอืมอืมแม่นบ่ สูตรใดวะ เนาะ
มันหาก็ส่งมาเนาะ
สรุปได้ฉีดป่ะนี่ ไอ้ยามาสุดท้ายหมู่
ส่งเอกสารให้
พญอ้วนมาได้เสียงไว้ในเด้อ โอ้ได้ฉีดสุดท้ายหมู่มาสุดท้ายหมู่
สวัสดีสวัสดีส่งมาเอกสารไหม
มันเหลี่ยมบ่พ่อใหญ่นั่นน่ะ
เออโทรไปบอกกันอีกเนาะ
อ๋อ
แม่งมา
มาฮอดก็เฮ็ดกับข้าวนะครับกินข้าวกินน้ำ มีอ้วนมาบ่
ใครบ่ล่ะ
กินข้าวกินข้าวเติมพลัง เออได้หยังกินพุ่นน่ะกับข้าวหลาย
ใส่พลังหลายใส่พลังงานหลายแบบที่รถที่เนี่ย
อืม ครับ
มือจะไปบ่ จะไปมือไหน
ฉีดวัคซีนมากินข้าวพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อนะครับมีกับข้าวหลาย กำลังขาเป็ด กำลังต้มน้ำร้อน อันนี้คือส่วนที่แล้วแล้วนะครับ กินข้าวนำกัน นี่ก็คือกุ๊กนะครับ กุ๊กลาบเป็ดในวันนี้ เซฟจากอุดรธานี ลาบเป็ดเมืองอุดรเด้อนี่เนาะ
เฮ้ยสั่งตรงตัวเครื่องปรุงมา ไม่ใช่เป็นลาบก็สั่น ต้มน้ำปลาแดกมากก็สั่นป้น
<laughs> บ่มีพริกบ่มีหยังเลยไอ้สันมันสิเป็นลาบหรือ
ไก่สำเร็จวิชาแล้วหัวก็เริ่ม ขาว
มันมันยังหา ตอนนึงอยู่ต้องได้ไปหาไก่อยู่ดิ เอาครับน้ำปลาครับ
น้ำปลาอยู่เออ โอ้ซอยกันคนละไม้ละมือ
พอดีแล้วครับ
นี่ละ
พอแล้วประเดี๋ยวเห็นไหมน้อยนะ
เคียงปรุงก็มีคือบ้านเฮาอยู่เด้เนาะ
นี่แปลกนี่บ่
ครับผมประเดี๋ยว
มีมีปลาแดกนี่ เคียงปรุงก็คือบ้านเฮาเนาะผงชูรสก็ได้
แมนครับ
ได้กินอายุโนโมโตะอยู่เด้พี่น้อง
อืม
นั่งฟังคือนั่งเอก
มีแต่นางฟ้าได้ข่อยบ่กินแนวอื่น
นั่งฟังคือนั่งเอกโอ
โอ้
เบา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 
้ลาบ ข้าวคั่วนะครับพี่น้อง
บ่ดอกบ่เป็นหยังดอกครับ
ข้าวคั่ว
สิบล้อเทดำเติมรถเว้ย
ข้าวคั่วหัวหอมโอ้ใส่ปลาแดกพร้อมเด้อลาบสูตรเอ่อ เฒ่าแก่โลนเมืองอุดร
อ่า
คันเลือดแล้วว่าสัน
งานไปน้ำเพิ่นน่ะมาขั้นเรียกเพี่ย
นี่ แซ่บบ่แซ่บเหมือนมัน
เหลือแต่นี่นี่ย่างดี
แซ่บบ่แซ่บเหมือนมันจบในมื้อนี้ไปเลย
ส่วน
<laughs>
แซ่บๆครับ
ติดถง โอ้สร้างอุดรท่าน
เขาสิบ่กดไลค์หลายบ่เนาะเห็นครอบครัว
กดไลค์หลายเข้าไปเข้าไปซิมเข้าไปซิมดูไปยี่หมู โอ้
คอมเมนต์แล้วเงินกูเนาะ
มีแต่อุดรเลยพี่น้อง มีแต่อุดร
แม่นแล้วคนทั้งหลังนั่นว่า
เบิ่งเอ็นตาเราบ่
เออบ่เห็นตาโอ้งานหนักครับงานหนัก
งั้นนะ
มาเด้อ จอยจะพร้อมด้วยนะ
<laughs>
ได้สารแหน่บ่
เขาบอกไปขั้นเรียกนะ
มันแน่ นั่นเลยครับ
อ๋อบอกเจ้าว่าแม่นบ่
นี่
ขั้นเนื้อไปขวมเด้ขั้นไม่ได้ขวม
หัวไทยไก่บ้างไหมครับ
ได้ซ้ำเติมนะ
นี่เสียบใหญ่เมืองอุดรเลยพี่น้อง ลาบเป็ด
คนอีกดีกว่าเรียกอะไร
ปาด
โอ้ยอย่าเฮ็ดเลือดความเด้อ
คักคักคัก
เลือดน้ำอื่นเด้อ โอ้ยเดี๋ยวจะให้ไม่ดอกคันเรียกความ
มาซิมไหม ซิมซิมไอสันมาซิม
อันที่มึงนะ
ไอสันมาซิมดู
เอาเลยเอาเลยเอาเลยผม
ได้การปะ รายการรายการสำลาเกา
ทำอย่างเดียว
ซิมซิมซิม
วงขึ้นครับ
อันนี้ซิมโอ้ยซิมเห็ดอันกล้องเบิ่งได้นี่
ตัวใหญ่หน่อย
บ่าวชัยภูมิ
อย่าตัวกล้องเด้อนี่แซ่บก็คือแซ่บ
บ่าวชัยภูมิลงยูทูบเลย
บ่ทันได้กินอยู่
ขาดยังอยู่พอดีปะ
บ่ทันได้กินอยู่อื้อแล้ว
อ่าท่านในที่
ขาดความอร่อยบ่
ผ่านผ่านผ่าน
ผ่านอ่า โอ้เปิดร้านได้
ได้ได้
เปิดร้านได้
ไปก่อนเด้อ
ขันว่าอย่าพึ่งใครตัวใครตัวเราบอกว่าอย่าพึ่ง
อ่า นี่ก็คือเป็นอ่ำเป็ดนะครับพี่น้องสำหรับพี่น้องท่านใดบ่กินเลือดก็ขออนุญาตนะครับพี่น้องมื้อนี้นะครับสังสรรค์กันนิดหน่อยนะครับพี่น้องมีอ่ำเป็ดลาบเป็ดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับพี่น้องก็ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับสำหรับผู้ใดที่ว่า บ่กินดิบกินดายนะพี่น้องสำหรับผู้ใดที่บ่กินเลือดนะครับพี่น้องแต่ว่าที่พี่น้องเห็นอยู่นี่นะครับส่วนน่ะ เป็ดน่ะคือสุกแล้วนะครับพี่น้อง แต่ว่าในส่วนของเลือดเพิ่นไปตีตะไคร้อีกทีหนึ่งนะครับพี่น้องดับคาวเนาะ อ่า อีสานเพิ่นก็สิกินประมาณนี้นะครับพี่น้อง สำหรับ อ่า ผู้ใดบ่กินเลือด ผู้ใดบ่กินดิบกินได้ก็ขอโทษขออภัยนะครับพี่น้อง เบิ่งเอาไว้แล้วก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้อง อ่า ในส่วนของการกินมันแตกต่างกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ละพื้นที่นะครับ แต่ละท้องถิ่นก็กินต่างๆกันไปนะครับพี่น้อง ในส่วนของอีสานส่วนมากเพิ่นก็สิกินจั่งซี้แหละพี่น้อง เป็นลาบงัวก็มีลาบเลือด เป็ดก็สิมีอ่ำเนาะครับพี่น้อง สำหรับผู้ใดกินก็สิรู้กันดีครับ มาเด้อกินอ่ำเป็ดครับ น้องบัดนี้ก็คือ
ที่ว่าตอนนี้เก่งดิ
หาผ้าเข้าแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยจะจะ
แบบหลายพี่น้องได้ลาบเป็ดห้อง
พี่น้องมีข้าวเหนียวอยู่เด้อพี่น้อง คือกันละกับบ้านเฮาเนี่ย
מטרנה, מותג תזונת התינוקות מספר אחת בישראל. מטרנה.
มาเด้อกินข้าว
อืมพี่น้องมาเด้อ
มาเด้อกินข้าวเด้อ
ตักไปหลายหอยเนาะ
เอาไว้ห่อ เอาไว้ห่ออย่าตักเบิดมาติโอ้ยความ
ต้นพริกเว้ย
ความโลดเนาะ โอ้ยทั้งกินทั้งห่อเด้อพี่น้อง
ได้ล่ะมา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 
เออ ทั้งกินทั้งห่อ
มาไหม
กันนั่งกัน คือไม่เดี๋ยว
ปาด มาเด้อลาบเป็ดพี่น้องลาบเป็ด ลาบเป็ดอ่ำเป็ด
ตีกันดีขนาดนี้ โอ้เขาว่ะ
มามามา
ว่ามันกินเลย
ต้มกำลังมาพี่น้อง โอ้ ต้ม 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 นี่นะครับพี่น้องก็เป็นมิตรภาพดีๆนะครับ ที่มีให้กันอยู่ต่างประเทศนะครับพี่น้อง อ่า แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เบิ่งจากสภาพนะครับ คงจะนะครับ บ่ต้องเว้าเลยล่ะครับว่าแซ่บหรือบ่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ขออำลาพาจากนะครับ พี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าสิไปส่งพี่ส่งน้องนะครับ ที่มากินข้าวนำกันในมื้อนี้นะครับ พี่น้องคันมักก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กันหลายๆนะครับ เพื่อที่จะได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งมื้อนี้ลาพี่น้องไปก่อนสวัสดีครับ